คุณสองคนยังมีวาสนาต่อกันหรือไม่คุณสองคนยังมีบุญวาสนา ร่วมกันอีกไหมเรามาถามพลังงานไพ่กันนะเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะคุณสองคนยังมีวาสนาต่อกันอีกไหม เป็นดวงโดยรวมนะเป็นดวงแรนดอมนะ คุณสองคนยังมีวาสนาต่อกันอีกไหมเป็นพลังงานโดยรวมนะ ขอสักไพ่ คุณสองคนยังมีวาสนาต่อกันอีกไหม เป็นดวงโดยรวมนะ เป็นดวงแรนดอมนะ คุณยังมีวาสนาต่อกันอีกไหม เป็นคำถามยอดฮิตของลูกดวงที่ดูดวงจริงๆนะ ขอ5 ใบนะ คุณสองคนยังมีวาสนาต่อกันอีกไหม The Devil บางคนบางท่านมีความรักที่ลุ่มหลงนะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะคนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนธาตุดินประสบกรรมก่อนนะ คุณ อยู่ในใจเขาเสมอเขาไม่เคยลืมคุณนะคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกรรมกร2 ใบนะเขายังมีคุณในใจเสมอนะ เขาไม่เคยลืมคุณนะคนคนนี้ ห้าถ้วยกรกฎพิจิกมีนอดีตที่ผ่านมาคุณกับเขาเขาไม่เคยลืมคุณนะ เขาไม่เคยลืมคุณนะคนคนนี้ที่เคยผ่านมานะ คุณสองคนยังมีบุญวาสนาต่อกันอย่างมากมายนะ คุณสองคนได้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม คุณสองคนมีการบนบานศาลกล่าวถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมว่าเขาช่วยเหลือคุณเรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้เป็นคนอายุน้อยกว่าคุณนะ คุณสองคนยังมีบุญวาสนาต่อกันจริงๆเขาจะมีการมาหาคุณคุณสองคน คุณสองคนเป็นคนที่มีใจตรงกันนะ คุณเป็นผู้หญิงที่สวยคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งคุณเป็นผู้หญิงที่ออร่านะ เขาจะมาหาคุณ คนคนนี้เขาจะมาหาคุณเขามีการส่องคุณด้วยนะ เขามีการส่องคุณตลอดเวลา คุณสองคนมีบุญวาสนาต่อกันจริงๆนะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยานสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ว่าคุณสองคน รักกันคุณสองคน ได้พูดคุย ได้บนบานบางสิ่งบางอย่างกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนคนนี้จะมีการเดินทางนะ คุณคนสวยคุณคนมีออร่านะ คุณสองคนยังมีบุญวาสนาต่อกันจริงๆนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ The Hierophant ท่านรับรู้ว่าคุณสองคน มีบุญวาสนาต่อกันมากๆนะคุณสองคนเหมาะสมกันมากคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะ